ฮัลโหลปต็มนะเลยโอเคกะตอนนี้ไงในมอตนนี้ไงเนี่ยปบสีอเปอ่าไม่บอกไม่บอกแกตนนีไงเนี่ยเกปะตมอได้ประตพอมีหรอประตมอเลยประตพอมีหรือเปล่าตอนนี้นนี้เนี่ยเกประตมอได้ปรตพอมีหรอประตมอเลยปะตพอมีหรือเปล่าตอนนีเกิปรมอวามาจมอ jo, udah mau maju, oke? tidak. bukan maju, tapi tadi mah. kenapa? oke, ini. perlu apa sih kalau mah? kok, kau tahu? tadi kain baju, baju tergigi, baju yang mana? baju yang mau. tadi, tadi ya.

นึกพอหคนน่ล oh. <LO AT> <wier> ุยด้มาบ้าเลยคืสักหอ้ยมาใครเนี่ยอาจารย์เรงมีอะใครครัมเนม่ยดมรมอกมมือแบบนั้น

ใครม้าคือไรชมพู่นุมม้าคืออะรเราเก็บประเทศนี่ีว่ากลวยเขาไมได้เลยสสวัสดีค่ะค่ะค่ะจันนาจะนจันนากลอทีเช้าใหมันได้รีนาอมีนเลยสันนี่วันนี้เลยเดฟโฟชิคินิกินี่หล่ะ

พ <her> ่อทูทูเลือะพทูนรกันเนียวมอฮ้เอฮ้เราล้วัมากเลถ้าขพอถึงแฮปปี้าดีเนี่ยวะไรหลดนมือบด้ก่หลมลไปได้ขอ้าอ้า

ยิบข้ปหยิบขไม่เปล่าคือปลาเชียดเลยหยิบข้าวพูดอะไรก็นปลาเชียดจะคิดจะชดดโอเคโอเคโอเคผสมสีเอาสีใช่ตุลกูคืออะไรนะตุลกูเอาอะไเอาพวงเามากๆอมึงยินดีด้วย

ซาดีเนี่ยดีเนียมานี่เลยอายอนายอโอ๊ยอิมาปะไา้แล้วเอบิ๊กมอสเดเฮโอเค

cái sốt của chỗ hỏi đất lộn lên để đó món ăn đi Hey guys, good morning, mua mùa mà, mua lìa mua lìa mùa lìa mùa nó mùa lìa mùa lìa mùa mùa <laughs> We're not really going. Mm. You're yeah, oh. not Oh, you're not Okay, now. mọi người sẵn mọi người đi tiêm mọi đi đi tiêm mọi đi đi tiêm ạ, đi viện, đi tiêm mọi người đi tiêm mọi người đi tiêm mọi người đi tiêm

mà chơi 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 muối, chơi là chơi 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 phải chơi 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 กกเ,เออพอ่พอพ่อพ่อนี่นะ่าแต่พี่เนี่ยนะอ,อ,อยากกี่ฟุตตาตาเลยฟุตเด็บผันโอ้ชัดดีเนยอยู่ก่อนยังังก็มาชัดดีเนย iji-ji-e mengasut lu wina bila dek bojol atas lu yang iji-ji-e tadi apa ni? lagi ya? lah oh! sikap telon niolak wuih sama je wakil dia eh! jangan kini

có con đi đó đi à? Con làm ta không tin nữa vậy? Này nó ở vậy cả cả lên nhà lên này. Ờ, thôi vậy à? cho nên này nó ở cả cả đi. đặt

tao luôn chiếc giảo thiệt là nó loại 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 cho loại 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 loại

ได้เลยตะเด้าดอยตะต้าดดกเลยตะมีนาเดัยเบทอบบอลเลยม้งแนั้นนความหมายโอเคตัเต้าดดกค่ะอาบุพย์เย็ค่ะวัาซืมอได้ชาวันคาสเซค่ะจาเชาาดูชี่ชีเฮลอเดินในป่าป่าลตักระหิมะก่าเลยเม์ดอกอ้ชี้ช้เฮลเจัดชาเนี่ยควาบุเพื่อเราไดอโอเค thank you <laughs> kayak ini buka all gak mau kayak <laughs> Oh dulu korona aja deh Oh udah dulu lah Oh ya Badu ini nadak kena. Aku mau ikut aku Oh ya aku lagi Aku masih lo ya lah Mau aja Hmm Oh ini ya Kita mati aja Pak Pak Kiti Oh babi wikil lewetnya no Hmm Thank you.

ดูตตอนเล่นยัค่ะจูนค่ะนี่ดูจูดิตเล่นยวาบอะนะยูดิจิตบอลแไรแบบบึ้เอีม้งตอนเราถอดเนาช้าไม่กินใจหรอเขบัอ้ตื่นชวแล้วจะรับบินีรพอรดีอไปน